ที่นี่คีจาราสังหา ต้อนรับทุกท่านมาหา ที่ติดและใหญ่มีทุกขนาด อ่านส่วนแต่ทับตามตังโม
สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยๆในพื้นที่ เทศบาลตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับ วันนี้เจ้าของพามาชมเลยนะครับที่ของเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสำนักงานเทศบาลตำบลหนองตำลึง เข้าซอยถนนเลียบกำแพงวัดหนองตำลึงครับถนนเฉลิมพระเกียรติ เข้าไปประมาณ200 เมตร ทางเข้าซอยครับก็จะมีชุมชนอพาร์ตเมนต์ห้องเช่าห้องแถวครับ ที่แปลงของเราจะติดถนนเส้นนี้เลยนะครับผ่านชุมชนมา หน้าที่ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือครับ ถ้าเราวิ่งตรงไปครับถ้าเราวนซ้ายออกก็จะไปออกถนน315ครับถนนสุขประยูรเช่นเดิม ครับเรามาถึงแล้วครับที่แปลงที่ต้องการที่จะนำเสนอขาย ที่แปลงนี้ถมเรียบร้อยครับเนื้อที่371ตารางวา โฉนดคุดแดงนส4จครับ รูปแปลงตามรูปโฉนดเลยนะครับตรงนี้ ที่ของเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ติดถนนเข้ามาในซอยครับซอยนี้จะเป็นลักษณะซอยตัวยูครับสามารถวนเข้าออกถนนสุขประยูรได้
บ้านสวนยาเพียงวิพีจิลหาได้ที่ดินที่นี่ไม่หาย
แนวเขตครับจากกำแพง ฝั่งขวามือครับถ้าหันหน้าเข้าแปลงครับจากหมุดนี้ หลักหมุดที่ดิน8158ครับ หน้าแปลงฝั่งขวาครับจากหมุดนี้ลึกลงไปฝั่งขวาทั้งแถบ ลึกลงไปประมาณ60เมตร ส่วนฝั่งซ้ายครับลึกลงไปประมาณ50เมตรครับ หน้าแปลงกว้างประมาณ23เมตรท้ายแปลงประมาณ24เมตร ที่แปลงนี้ถมเรียบร้อยครับ คุณผู้ชมคุณลูกค้าที่กำลังมองหาพื้นที่เปิดธุรกิจ อาคารพาณิชย์ครับห้องแถว โรงแรมรีสอร์ท อพาร์ตเมนต์คอนโดครับ เปิดมินิมาร์ทมินิช็อปครับเปิดคลินิกศูนย์บริการศูนย์ซ่อม โครงการจัดสรรขายครับแปลงนี้แวะมาชมได้เลย ที่แปลงนี้จะติดถนนหลักในซอยครับ หน้ากว้างดีนะ
สวยครับสวยอยู่ ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ออกสื่อได้ไหมเนี่ย
ได้ได้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับ
เจ้าของครับ
ครับสวัสดีครับ <laughs> มีอะไรติดต่อพี่ธารามาได้เลยครับ
ครับ วันนี้มากับเจ้าของเลยนะครับ รับมาจากปราจีนบุรี มาชมที่แปลงสวยๆที่พานทองครับ ที่แปลงนี้จะห่างจากถนนทางหลวงพิเศษหมายเลข7ครับ มอเตอร์เวย์หมายเลข7ถนนทางด่วนพิเศษนะครับเส้นทางแรกของประเทศไทยเลยนะฮะหมายเลข7จากกรุงเทพไปบ้านฉางนู่นแหละครับที่ของเราจะห่างเพียง2 กิโลเมตรเท่านั้น จากตรงนี้ไปวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือว่า E-Tech ครับระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรนะถ้าเราเข้าเส้นเทศบาล1ครับเราก็จะมาเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ เข้าไป จากที่แปลงนี้ครับไปนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครครับระยะทางประมาณ7 กิโลเมตรจากตรงนี้ไปถนนมอเตอร์เวย์ครับ 2.6 กิโลเมตรไปโรบินสันประมาณ3 กิโลเมตรครับไปทะเลบางแสนระยะทางประมาณ27 กิโลเมตร วันนี้ธาราพาคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านครับเข้าชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอพื้นที่ตำบลหนองตำลึงอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีเนื้อที่371 ตารางวาโฉนดคุดแดงนส.4 จพร้อมโอนครับ ที่แปลงนี้ถมเรียบร้อยพร้อมมาประกอบธุรกิจประกอบกิจการได้เลยครับ ราคายกแปลง12 ล้านครับราคานี้คุยต่อรองได้โดยตรงกับทางเจ้าของแปลงเลยนะครับ วันนี้ธาราขออวยพรให้คุณผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่จนไม่เจ็บครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาทุกสิ่งอย่างค้าขายเจริญรุ่งเรืองครับประกอบหน้าที่ประกอบกิจการประกอบธุรกิจอะไรก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างต่อเนื่องครับลูกค้าไหลมาเทมา ร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านครับโชคดีมีชัยทุกท่านวันนี้ธารากราบขอบพระคุณครับ
ให้ทุกคนมาพบที่นี่จริง บ้านสวนยาเพียงวิพีชิลหาได้ที่ดินที่นี่ไม่หาย